ร้านไอศครีมที่จ่ายเองนะคะ แล้วก็มีขนมด้วยค่ะ เอาอะไรดี Which one?
You want to take me?
หืม
No.
อะไรอ่ะ อ๋อ
อืม ไม่ใช่ ใช่ไหม
โอเค
Hey you.
อันนี้ 1,800 เยน เอ้ย วอน <laughs> ไปเกาหลีแล้วไปญี่ปุ่นแล้วก็มึนเลย เท่าไหร่คะ โอเค
Ready.
นี่คาปูชิโน่เหรอ
아까 every
เราจะข้ามเกาะไปนะคะ
이번 영도경찰서입니다. 다음은 영도 우체국입니다.
ไปยองโด
구현 마이비 카드, 하나로 카드는
เอ๊เราถึงยองโดแล้วนะคะ เป็นเหมือนเกาะนะคะ เป็นแบบโหนี่ข้ามไปก็จะเป็นแบบทะเลแล้วนะคะ คล้ายๆภูเก็ตบ้านเรานะคะ นี่เราอยู่ตรงนี้นะคะแล้วนี่เป็นหาดนะคะ ยองโด แถวนี้มีร้านกาแฟเยอะเลยนะคะ มีร้านชิคๆน่ารักเยอะแยะเลย Two <laughs> สี่โอ้ยเหมือนมาก ดูร้านเล็กๆก็ยังแบบมองเห็นวิวทะเลค่ะ โอ้ร้านกาแฟแบบ เห็นวิวทะเลเยอะมากเนี่ยว้าวโอ้ถ่ายรูปนะคะ เป็นร้านถ่ายรูปน่ารักน่ารักไงมีมุม โอ้10,000 วอน
They use their
โอ้ร้านนี้น่ารักมากค่ะ เห็นวิวด้วยอืม เฮ้เราลงไปที่หาดกันค่ะ
Oh, look good. Go to down there.
<laughs> โอเค Go go go. วิวดีมาก เราอยู่ที่ยองโดวิลเลจ
จะไปที่ไหน
Seaside
โอเค
Ocean View
Ocean view. Careful here.
อือหือ เย้ เราลงมาข้างล่างแล้วนะคะ นี่ที่เราเดินผ่านมาข้างบน เฮ้ย วิวดีมากตรงนี้ เราจะเดินลงไปข้างล่างเลยนะคะ
Go to tunnel. Oh, earthquake.
Earthquake.
Wow.
อากาศดีมาก
โอ้
ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะโอป้า
흰여울 터널.
อุโมงค์ข้างหลังเลย โอ้ touch love you touch darling touch หน่อย อ่ะ touch together one two three จึง โอ้ <laughs>
흰여울 해안 터널. ถึงไหม
เราอยู่บนชายหาดแล้วนะคะ
โอเค go.
เราลงไปข้างล่างกัน Go Careful ป้า
Okay, go.
Celebrity Beach
Mm. Wow.
Fishing
Mm.
คนมาตกปลาตรงนี้นะคะอ๋อ วันนี้แดดออกนะคะ อุณหภูมิประมาณ 15 องศาค่ะ ก็มาเดินเล่นที่หาด ยองโด มันก็ไม่ถึงกับหาดนะ เพราะว่าหาดมันเล็กมาก นิดเดียวมากๆเลย นอกนั้นเป็นแบบเนี้ย แต่คือเขาทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็ มีคาเฟ่น่ารักน่ารักเยอะมาก มีที่ถ่ายรูปอะไรอย่างนี้นะคะ ดีมากเลย Coffee drink โอปายา นี่เป็นที่ถ่ายหนังนะคะ ร้านน่ารักมาก ริมทะเลค่ะ ซานโตรินี ซานโตรินี ร้านน่ารักมาก เป็นร้าน art shop
아차, 나까.
น่ารักมาก นี่เป็น museum นะคะ Film Center พินยองอูล Culture Village นะคะ หมายถึงว่าคลื่นใช่ไหม คลื่นที่เป็นแบบสีขาว
Mm.
นี่
Locker.
มีล็อกเกอร์ด้วยนะ
Have to pay money.
ถ้าเผื่อว่าใครจะ
How much? Small 6,000 won 24 hour.
อ๋อ 24 ชั่วโมงเลย
The middle 8,000, the big one 10,000 won, one day.
ร้านนี้เป็นแบบ self coffee shop นะคะ เป็น machine เปิด 24 ชั่วโมงเลย เพราะไม่มีคนอยู่ ไม่มีพนักงาน
This cafe.
เอาอะไรคะ
Americano push up.
อือฮึ 1,800 วอน มีพวกมาการอง คุกกี้ด้วยนะคะ ชิ้นใหญ่อยู่นะเนี่ย ใส่บัตรเครดิตได้ เหมือนที่บ้านเราเลยค่ะ
This is specialties.
Specialty เหรอ
Coffee.
Specialty Coffee มาแล้วนะจ๊ะ Careful มาแล้วของป้า Coffee Peach
음. 음.
ภาษา
남았어.
นี่เรามาลงที่นี่นะคะ จักรจี้ ตลาดปลาชักกะจี <laughs> โอชิเค หอมมาก โอเค ฮอทดอก Which one darling? Have three kind. อากาศหนาวๆ ต้องกินอันนี้เลยนะคะ ร้อนๆ ค่ะ โอเค What is okay?
제로 칼로리.
<laughs> But not real zero calorie ใช่ไหม Look at
Just snack shop, snack shop.
our snack shop.
World snack shop.
Chicken. ร้านของแบ็คจงวอนนะคะ โอ้ย มันดู very big
Mm.
ใหญ่มาก โอ้แพ็คชงวอนทำมาใหญ่มาก โอป้าสั่งเป็นแบบ big size ด้วยนะคะ นี่ค่ะ โอ้ Almond Store น่ารักจัง